เหรียญครุฑ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สัมผัสสยอง อาของผมซื้อบ้านที่ต่างจังหวัด เป็นบ้านชั้นเดียวที่มีบริเวณรอบบ้านกว้าง เหมาะแก่การไว้ปลูกผักสวนครัว โดยแกหวังเอาไว้ว่าจะใช้ชีวิตบั้นปลายหลังจากเกษียณที่บ้านหลังนี้ อยู่กับภรรยากันแค่สองคน แต่ก่อนนั้นคุณอาผมเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลยสักนิด เขามักจะบอกว่า เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระ จิตปรุงแต่งคิดไปเอง หรือไม่ก็หลอกให้งมงาย เพื่อหลอกเอาเงินเอาทอง เพราะแบบนั้นในสมัยผมยังเด็กที่พ่อกับแม่ฝากผมให้คุณอาเลี้ยงตอนปิดเทอม เวลาที่ผมเห็นสิ่งลี้ลับแล้วบอกให้คุณอาฟัง ผมก็มักจะถูกด่า ถูกต่อว่าว่างมงาย บางครั้งก็ถูกตีด้วยก้านมะยมจนขาลาย สุดท้ายผมก็เลยไม่เล่าเรื่องอะไรทำนองนี้ให้อาฟังอีก ได้แต่เก็บงำเรื่องพวกนี้ซ่อนเอาไว้ในใจมาตลอด จนโตถึงได้ย้ายมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ แล้วไม่ได้เจอคุณอาอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้น แต่เมื่อไม่กี่วันก่อน คุณอาของผมโทรมาหาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป จากน้ำเสียงที่มีความมั่นใจว่าไม่มีผีสางอยู่แน่ เรื่องลี้ลับมันก็แค่เรื่องโกหก นี่ตอนนี้คุณอากลับคุยกับผมด้วยเสียงอ่อยๆ เบาๆ พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านที่ซื้อไว้ในต่างจังหวัด ที่เขาอยู่อาศัยใช้ชีวิตอย่างสงบตอนเกษียณ ว่าตอนนี้เขาได้เจออะไรบ้างที่นั่น ด้วยที่ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านราคาถูกที่เคยมีประวัติไม่ดีเท่าไหร่ แต่คุณอาไม่เชื่อเลยซื้อเอาไว้ มันเป็นบ้านร้างสองศพที่ใครๆต่างก็ลือกันว่าผีดุ เพราะเจ้าของบ้านคนก่อนเป็นแม่กับลูกที่อาศัยอยู่ด้วยกันสองคน คุณแม่ทำอาชีพขายส้มตำในหมู่บ้าน ส่วนลูกชายพิการขาลีบตั้งแต่กำเนิด ในวันที่เกิดเหตุมีโจรบุกเข้าไปปล้นบ้านหลังนั้น โจรแทงคนที่เป็นแม่จนตาย ส่วนลูกที่พิการก็พยายามกอดขาโจรเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ก็เลยถูกโจรแทงตายไปอีกคนหนึ่ง ซึ่งคนร้ายได้เงินไปจำนวนหนึ่ง ชาวบ้านแถวนั้นได้เตือนคุณอาแล้ว เพราะรู้กันดีถึงกิตติศัพท์ความเฮี้ยน แต่คุณอาไม่ฟัง ทำตัวยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ หลังจากที่ย้ายมาอยู่เพียงแค่คืนแรก อาก็ได้ยินเสียงล้อวีลแชร์ลากไปกับพื้น เสียงของมันดังฝืดๆเคลื่อนวนไปวนมาอยู่รอบบ้าน เหมือนมีใครกำลังเข็นวีลแชร์อยู่ ด้วยความที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี อาก็เลยออกจากห้องนอนเพื่อไปดูต้นเสียงว่าใครกันที่อุตริมาเล่นอะไรพี่เรนแบบนี้ แล้วสิ่งที่อาได้พบก็คือ ลูกชายของเจ้าของบ้านคนเก่าที่ตายไปแล้ว กำลังนั่งอยู่บนวีลแชร์ แล้วพยายามใช้มือทั้งสองข้างเข็นรถให้เร็วที่สุด ที่ซอกคอมีรอยถูกแทงสองแผล ปากของเขาพยายามขยับพูด มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน พูดไปก็เข็นวีลแชร์ไป เลือดก็ไหลแดงเป็นแนวตามทางที่รถเข็นผ่าน พอเห็นแบบนั้นจากที่อาเป็นคนไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้ ก็ถึงกับผงะเลิกลากทำตัวไม่ถูก รีบวิ่งหนีกลับเข้าไปในบ้าน คิดว่าจะหนีกลับไปห้องนอน แต่พอหนีเข้ามาในบ้านก็ได้ยินเสียงดัง ปอก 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 เสียงดังมาจากหน้าโซฟาก่อนจะเข้าห้องนอน อาเห็นเป็นผู้หญิงวัยกลางคนหัวหยิกฟูผิวขาวซีด กำลังนั่งตำส้มตำดังเป็นจังหวะ แค่เห็นก็รู้ได้ทันทีว่า นั่นคือวิญญาณของแม่ที่ถูกโจรแทงตาย เธอตำส้มตำในครกไป เลือดก็กระเด็นออกมาจากแผลที่ถูกแทงตรงกลางอก กระชอกลงไปในครกจนมะละกอเป็นสีแดง ดูท่าทางแล้วเธอคงอยากจะขายส้มตำให้มากขึ้น จะได้มีเงินพาลูกไปหาหมอเพราะโดนโจรมันเอาเงินไปหมด พอเห็นแบบนั้นอาก็รีบวิ่งเข้าห้องนอน เขากับแฟนนอนกอดกันด้วยความกลัวจนถึงเช้า เพราะไม่อาจข่มตานอนลงได้ ได้ยินเสียงล้อวีลแชร์ที่วิ่งวนอยู่รอบบ้าน กับเสียงส้มตำที่ดังตลอดคืน ทำให้คุณอาที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี มาขอให้ผมช่วยหาหมอผีหรือใครก็ได้มาทำพิธีให้หน่อย ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ผีมาปรากฏตัวอีก จะขายบ้านหลังนี้ก็คงยากไม่มีคนซื้อเพราะเป็นบ้านผีสิง จะไปซื้อบ้านใหม่เงินก็หมดกับบ้านหลังนี้ไปแล้ว มันเลยเป็นสถานการณ์ที่ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี เมื่อคุณอาขอร้องผมก็ต้องช่วยเหลือ ก็เลยตอบรับไปว่าเดี๋ยวจะลองช่วยหาดู ผมไปเจอเพื่อนที่คณะคนหนึ่งชื่อว่าไอ้จืด มันเป็นคนที่ออกแนวไปทางกะล่อน แต่มันเคยบอกกับผมว่ามันชอบเล่นพระเล่นของอยู่บ้าง เพราะคนแถวบ้านมันเล่นกันเยอะ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษามัน แล้วเล่าความสัมพันธ์ของคุณอากับผมด้วย ซึ่งก็ได้รับคำตอบจากมันว่าจะลองช่วยดูแต่มีค่าใช้จ่าย เออกูจะลองช่วยดูแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะเว้ย เท่าไหร่วะ หนึ่งหมื่นบาทเป็นเงินสด หนึ่งหมื่นเลยเหรอ ลดหน่อยไม่ได้เหรอวะ ไม่ได้แล้วนี่กูให้สุดๆแล้วเนี่ย แต่ถ้ากูทำพิธีให้แล้วยังเห็นผีอีกกูไม่คิดเงินก็แล้วกัน มึงก็ลองไปบอกอาดูว่าจะเอาหรือไม่เอา หลังจากที่ผมบอกอาไป อาก็ดูอ้ำอึ้งอยู่พักหนึ่งแล้ววางสายไป ก่อนจะโทรกลับมาหาผมแล้วบอกตกลง วันต่อมาผมกับไอ้จืดนั่งรถทัวร์ไปที่บ้านของอาในต่างจังหวัด ก่อนจะเข้าไปที่บ้านไอ้จืดมันก็ขอแวะร้านสะดวกซื้อแป๊บหนึ่ง ซื้อกาวตราช้างมาหลอดหนึ่งธูปเทียนและไฟแช็ก พอไปถึงที่บ้านอา ไอ้จืดมันก็ชวนคุณอาคุยเกี่ยวกับเรื่องผีที่เจอ พอคุยกันได้สักพักไอ้จืดก็เริ่มทำพิธี จุดธูปเทียนไหว้เจ้าที่เจ้าทาง สวดมนต์บทแปลกๆที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน คุณอาก็ทำท่าทางเหมือนกับว่าไม่เคยได้ยินบทสวดแบบนี้เช่นกัน แล้วพิธีของมันก็จบด้วยการนำเอากาวตราช้างไปทาบริเวณเสาเอกของบ้านในระดับสายตา จากนั้นก็เอาเหรียญหนึ่งบาทรูปตราครุฑมาติดไว้บริเวณที่มันทากาวเอาไว้ โดยหันด้านที่เป็นพญาครุฑออก หลังจบพิธีมันก็รับเงินจากคุณอา ว่างมาดนิ่งๆแล้วลากผมออกจากบ้านหลังนั้น พวกเรานั่งรถโดยสารกลับโดยไม่คุยอะไรกันเลยสักคำ จนผมเริ่มถามความสงสัยออกมา แค่นี้หรอว่าไอ้จืดพิธีอะไรของมึง ไม่เห็นเหมือนที่กูเห็นในหนังเลย พอผมพูดจบ ไอ้จืดมันก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ มันหยิบเงินห้าพันบาทออกมาจากปึกเงินหมื่นที่เป็นค่าจ้างทำพิธีจากคุณอาเอามายัดใส่มือผม มันบอกว่าที่จริงแล้วพวกพิธีรีตองต่างๆมันก็ไม่ได้รู้อะไรมากนักหรอก เพราะส่วนใหญ่มันก็มั่วเอาทั้งนั้น ทั้งพิธีกรรมทั้งบทสวดมันมั่วเอาเองทั้งหมด ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่เคยได้ยินบทสวดมนต์ที่ไอ้จืดมันสวดเลย ถึงพิธีกรรมจะเป็นของปลอม บทสวดจะเป็นของปลอม แต่เหรียญครุฑปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่เอาไปติดบนเสาเอกของบ้านหลังนั้นมันเป็นของจริง เพราะสรรพคุณของเหรียญนั้นมันจะคอยช่วยในการเสริมอำนาจบารมี เสริมกำลังในการคุ้มครองป้องกัน ขับไล่ภูตผีปีศาจต่างๆไม่ให้มากล้ำกลายเข้าใกล้ แล้วยังทำให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวงได้ เมื่อก่อนเวลาที่คนหมู่บ้านของไอ้จืดมันเข้าป่า แล้วเวลาจะหาที่นอน เขาก็จะเอามีดถากต้นไม้ให้เห็นเนื้อไม้ขาวๆ แล้วเอาเหรียญตรงที่เป็นรูปครุฑ ตอกลงไปให้เป็นรอยครุฑบนรอยบากไม้ แล้วก็แกะเหรียญออกมาเก็บไว้เหมือนเดิม ช่วยให้ไม่มีพวกผีป่าหรือสิ่งไม่ดีมารบกวนตอนนอนในป่า สรุปคือว่าพิธีจริงๆแล้วก็แค่เหรียญครุฑไปติดไว้ที่เสาเอกบ้านก็เสร็จแล้วเหรอวะ ผมถามให้จืด เออใช่แค่นั้นแหละเสร็จแล้ว มันตอบปนกับรอยยิ้มกลุ่มกลิ่มอารมณ์จอ อ้าว แล้วมึงทำไมต้องทำเหมือนพิธีมันยาวต้องสวดมนต์ต้องนั่นนี่อะไรด้วย ก็ถ้าจู่ๆกูเดินเข้าไปในบ้านอาเมืองเอากาวตราช้างทาเสาเอกบ้านเอาเหรียญไปติดแล้วขอตังเขาหมื่นหนึ่งเขาจะให้กูไหมล่ะ มันก็ต้องทำให้ดูมีพิธีรีตองหน่อยสิวะ <laughs> ส่วนเงินกูแบ่งให้มึงครึ่งหนึ่ง มึงก็คิดซะว่าเป็นค่าชดเชยที่อามึงจ่ายให้เพราะตอนเด็กตีมึงด้วยก้านมะยมก็แล้วกัน ว่าแต่เหรียญครุฑที่มึงเอามาติดเนี่ยแพงไหมวะ ทำไมถึงเก็บเงินตั้งหมื่นหนึ่ง กูแค่อยากเก็บหมื่นหนึ่งเฉยๆแหละเอามาเป็นค่าเหล้า เห็นเขากลัวๆก็เลยเป็นโอกาสเรียกเงิน ไอ้จืดมึงนี่มันแสบจริงๆส่วนเหรียญน่ะอยากได้ก็เอาไปเถอะ มันหยิบเหรียญครุฑจากกระเป๋ากางเกงใส่มือผมสามเหรียญ สั่งในเน็ตก็ได้หาไม่ยากเหรียญละยี่สิบสามสิบเองมั้ง ผมลองเปิดแอปช้อปปิ้งในมือถือ ลองค้นดูเหรียญครุฑ ซึ่งก็ราคาอย่างที่ไอ้จืดมันว่าจริงๆของบางอย่างหรือเรื่องบางอย่างมันแก้ได้ง่ายๆเหมือนกับเส้นผมบางภูเขา แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็แค่นั้น คนที่รู้ก็มักจะหาประโยชน์จากคนไม่รู้ได้ง่ายๆวันต่อมาคุณอาก็โทรมาบอกกับผมว่า เขาไม่ได้ยินเสียงรถวีลแชร์วิ่งรอบบ้านอีกแล้ว เสียงตำครกก็เงียบหายไปด้วยเหมือนกัน ไม่เห็นผีแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยด้วย อาจารย์จืดนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเพราะอาเรียกไอ้จืดจอมกะล่อนว่าอาจารย์จืด ผมก็ถึงกับต้องเอามือปิดปากตัวเอง พยายามกลั้นไม่ให้เสียงหัวเราะดังเข้าไปในสาย ท่าทางของคุณอาดูเหมือนกับว่าเขากำลังมีความสุขมากที่จัดการปัญหาเรื่องผีในบ้านให้เขาได้ โดยเสียเงินแค่หมื่นเดียว ไม่ต้องย้ายบ้านหรือหาบ้านใหม่ ส่วนผมเองก็มีความสุขที่ได้ส่วนแบ่งจากไอ้อาจารย์จืดมาตั้งห้าพัน สงสัยว่าผมต้องเงินไปเลี้ยงข้าวไอ้อาจารย์จืดเหมือนสักมื้อแล้วล่ะ ซึ่งผมก็ยังรู้สึกสงสัยอยู่ว่า ทำไมอยู่ๆผีพวกนั้นถึงได้หายไป มันอาจจะบังเอิญว่าผีพวกนั้นหมดกรรมไปผุดไปเกิดกันแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เหรียญที่ไอ้จืดนำไปติดมันจะได้ผลจริงๆ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง